ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 598 พารวยนะครับเอามาตามต่อกันด้วย ชมในคลิปนะครับเพราะว่าสัญญาณตัดขาดนะครับ จะไทยทอดสดบ่ได้นะครับไลฟ์สดไม่ได้นะครับเป็นคลิปอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้อยู่ในถ้ำนะครับเนาะกับสามเณรสายเขมรนะครับอยู่ในถ้ำนี่นะครับ จะเป็นถ้ำเล็กๆบ่กล้าเข้าไปแล้วนะครับจะมีเสียง
อีหยังอีหยัง
ออกอยู่ทางด้านใน
อ๋อเสียงโตนี่แหละ
บ่แม่นอันนี้เขียดน้อย
แม่น
นะ
มันสิไม่เขียดเขียดนะ
บ่แม่นโอ้ยเสียงไง เสียงคือเป็น ปูนี่บ่ เอาไปทางด้านนี้กันนะครับมากับสามเณรสายเขมรนะครับ สามเณรเพิ่นก็ตามหลังเอ็ดมานะครับ ไปทางด้านในคุณบัดนี้เฮา พาไปเบิ่งท่านเด็กบ่ท่านได้เคยเข้ามาจักเทื่อนบ่เนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกเอาอยู่ใส่เพิ่นว่ามีค้างคาวหลายๆ
เออหัวต่ำ
บ่เหนียวอ่ะ หัวแตกดิ โอ้ โอ้ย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  โอ้โห เป็นถ้ำลอดเข้าไปในพุ่น โอ้ค้างคาวพุ่น โอ้ค้างคาวหลายนี่พูดอะ เต็มเลยพุ่น
นี่เราบอกนี้แล้วเขาจะว่า
ค้างคาวเต็มเลยทางด้านในนะครับ เอา สัญญาณคือตัดดูเถอะ ค้างคาวเต็มเลยนะครับทางด้านใน เอาไปเบิ่งทางด้านนี้อีกนะครับ เอาสุดแล้วต้น โอ้ นี่ก็เป็นถ้ำโอ้เข้าไปบ่ได้ดอก FC เอ้ย เนี่ยพาออกไปทางด้านนอกนะครับไปไม่ได้ไปไม่ได้ ทางด้านในก็บ่กล้าเข้าไปนะครับค้างคาวหลาย ค้างคาวเยอะ โอ้ยระวัง หินเด้อนี่ เสียงออกออก ปึ๊บ ไปทางด้านนอกแล้วไม่ไหวแล้ว FC นี่ครับเป็นช่อง โอ้ย ขึ้นลำบากหน่อยนะครับ FC อาจจะไล่ตาละ บันไดไม่พุพร้อมนะครับ FC ทุกท่านครับ ขึ้นลำบากสักหน่อย ไป ขึ้นลำบากขึ้นลำบาก โอ้น้ำนี่ใส่จากน้ำนี่เลยแต่นี่
ครับ
สบายเนาะ ไม่ได้เสียค่าไฟ เอาอยู่เรื่องไหนก่อนอันเน้นร้อยพระบาท
<laughs> กองมาคำใหญ่
อ๋อ หน่อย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  ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ FC ทุกท่านครับอุ้ย เอา นี่บ่ แม่นนี่บ่นี่ นี่ว่าห้อยพระบาทเอา บ่แม่น
โอ้นี่ดิ นั่นนะเออแม่น
เฮ้ย โอ้นี่ครับ เป็นรอยพระบาทเลยนะครับเฮ้ย โอ้ เอามีทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายทั้งขวา หยัดเด้อ เฮ้ย นี่ครับเป็นรอยพระบาทนะครับจารึกไว้อยู่ที่หิน อันนี้น่าจะเป็นรอยข้างซ้ายนะครับ ส่วนทางด้านนี้เป็นรอยข้างขวา โอ้จารึกไว้ในหินเลย เอ้าห่วย โอ้ ลงทีมลงเดียน ทางด้านนั้นเป็นนาพาท่าน โอ้รอยพระบาทใหญ่อยู่นะครับ รอยพระบาทรอยพระบาท มีตัวเลขบ่เนี่ย เห็นเลขบ่ มีแนวทางบ่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
3 โอ้โตโต เสียงยังไง เสียงยัง เอ้า เห็นบ่วัน ว่ามันปูเพิ่นเห็นให้เห็นบ่ เป็นลูกกลมๆ
ใส
เฮ้ยแม่นแล้วเนี่ยไปปลายก่อนเว้ยเนาะ ตกใส่เนาะที่นี่ ลูกกลมๆใสๆหายแล้ว เป็นจังไหนนี่ในฝันไหมบ่ ได้ฝันไหมบ่ ไม่ฝันเลยวะ ตัวใดก็เรียกนะ ตัวใดก็เรียกนะ เขาดีๆเด้อ หรือว่าฝันไม่แล้ว ให้เพื่อนตัวใดก็เรียกนะ
หาย
ตัวใดครับ
583
583
82
กับ82อ๋อ3ตัว1หาง2ตัว1หางนะครับ สำหรับสามเณรสายเขมรนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ FC ทุกท่านครับ เอา FC ครับ อยู่ที่ต้น ค้อนะครับ ก่อนจะถึงทางลงถ้ำนะครับ คือเห็นเป็นตัวเลขแนวทาง171นะครับ FC ทุกท่านครับเห็นคือกันบ่นะครับ เป็น171นะครับ อยู่ทางลงถ้ำนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ดูให้กันให้ชัดๆแม่นกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ คือ171นะครับก็ เอาไว้พิจารณาได้ครับเด้อ เอาไว้พิจารณานะครับ171นะครับ ทางลงปากถ้ำนะครับ ซึ่ง ต้นไม้ที่เห็น แอดขอพรกับปู่กับย่าแล้วเมื่อตะกี้นะครับ ก็ เห็นอยู่นี่เป็น171นะครับ จะเป็นทางลงปากถ้ำนะครับ ซึ่งจะมี องค์พญานาคโผล่ขึ้นอยู่ที่หน้าปากถ้ำเนาะครับ FC ทุกท่านครับ ไปแล้วครับ FC ทุกท่านครับ จะพาลง ไปชมในถ้ำเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ นี่คือทางลงถ้ำนะครับ ไปแล้วครับลอดเข้าถ้ำ ซึ่งในถ้ำก็ต้องได้ส่องไฟเขานะครับ FC ทุกท่านครับถ้าบ่ส่องกับบ่เห็น ทางนะครับเนาะมืดนะครับ ญาติบาดค่ำเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ค่ะพร้อมโดยสามเณร มาขอชมบารมี เอาไปต่อบ่ได้ดิ ทางตันบ่ยังไปได้อยู่
บ่ได้
ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อุ้ยอุ้ย เอามีปองไปอยู่ดิเหรอเนี่ย ไปบ่เฮา
บ่ไป
บ่ไป ดิมีปองไปอยู่ดิ เดี๋ยวนะถ่ายอยู่นี่นะ คือปองหน่อยแท้
โอ้อีก
โอ้ข้างข้าวไหล ไปบ่ได้นะครับ FC ทุกท่านครับปุ่นข้างข้าวหอยอยู่ ทางแคบทางแคบเดี๋ยวไปลงทางไม้นะครับ นะครับเนาะสามเณรสายเขมรบ้างได้ก่อนลูกเน้น ว่าได้ตัวเลขแนวทางติ
ครับ
ตัวใดเนาะบัดนี้ลูก ตัวใดแน่
582
582กับหยังแน่ครับ
583ครับ
583 582กับ583เนาะ สองตัวได้บัดนี้ลุงเน้น
สองตัว
ครับผม
82กับ83
อ๋อ82กับ83เนาะครับเนาะ
เอาขอบพระคุณ ลูกเณรหลายๆนะครับ ที่แบ่งปันให้ FC เนาะเพื่อถูกเพื่อได้พอได้ FC เพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง กับทางสำนักสงฆ์ ถ้ำลำไยนะครับ ซึ่ง ลูกเณรนะครับสามเณรสายเขมรเพิ่นก็ปล่อยอยู่ที่ ถ้ำนะครับอันนี้ครับ ปล่อยอยู่ในถ้ำเลยนะครับเด้อลูกเณรเพิ่นปล่อยอยู่ในถ้ำสามเณรสายเขมรนะครับ เพิ่นเว้าหน่อยๆบ่ค่อยเว้าหลายเด้อครับเด้อแต่ว่า ตัวเลขแนวทางของเพิ่นกับบ่หลายคือกันนะครับ นี่ครับเพิ่น ปล่อยอยู่ในถ้ำนี่นะครับถ้ำลำไยนะครับ ซึ่งแอดก็เพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ สามเณรเพิ่น มา พักอยู่ในนี่นะครับเพิ่นก็เลยปล่อยเด็ด ให้เลยนะครับ ไปเบิ่งมาทางด้านนั้น ไป เดี๋ยวนะครับแอดโชว์ตัวเลขให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่ สักครู่ได้ลูกเณร โชว์ตัวเลขให้ดูนะครับ อ๋อ อาจจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับเด้อเพราะว่าอยู่ในถ้ำนะครับ ซึ่งได้ใส่ หน้าไฟซองนะครับ583เนาะลุงเนี่ยเนาะ
ครับ
583 582 83แล้วก็82 83โอ้แอดเขียน83ทั้งหมดนะครับขอโทษขออภัยเดี๋ยวแก้ให้นะครับ ไปเข้าไปทางในเถอะเว้ย ไปเบิ่งนะ เดี๋ยวนะ แก้ตัวเลขก่อน ไปเขียน83หมด82นี่แหละครับ สามเณรสายเขมรนะครับปล่อยเด็ดในถ้ำลำไยนะครับ583 582 83 82นะครับ ส่วน715 771 14นี่เป็นใบไม้หล่นลง ให้แอดเห็นอยู่ที่ถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เอามักชอบตัวใดกับพี่นี่พิจารณาเอานะครับถ้าบ่มักบ่ชอบกับพานนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพียงเท่านั้นนะครับทางช่อง บ่ได้มอให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับมักชอบก็ จัดเลยนะครับ 16 เมษายน 65 นี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปส่องทางด้านในไปลุงเน้นไปเบิ่งทางด้านในอีก จักหน่อยพา FC เพิ่นเข้าไปเบิ่ง น้ำหนาคือจะตามหลัง ไปน้ำหนาก็ได้ เดี๋ยวส่องไฟให้ เอา <laughs> เป็นจังได อุ้ยอุ้ย เห็นปะ พาไปชมในถ้ำนะครับ
โอ้โห
โอ้ เป็นถ้ำซอกถ้ำ นะครับ เห็นบ่ครับ FC ทุกท่านครับจะ
ให้เขาจะใส่ค้างคาวไว้วะ
ค้างคาว เอา นะครับค้างคาวบิน โฉบไปโฉบมาอยู่ โอ้ ได้กินแต่ขี้ค้างคาวนี่ครับค้างคาวนะครับ โอ้ทางด้านในนะครับ มีค้างคาวกันนะครับ เอาออกไปทางด้านนอกเลยบัดนี้ บ่ไหวเข้าไปทางด้านในเดี๋ยว
แม่ท่านก็ออกมาได้ตั้ง
ฮะ เว้ยบ่ออกดอกแคบแคบออกทางเก่าพุ่นละ ออกทางเก่า สามเณรสายเขมรบนพระมะเลาะในถ้ำนะครับ วันนี้ปล่อยเด็ดในถ้ำเลยนะครับสำหรับสามเณรสายเขมรนะครับไปแล้วครับ สามเณรเพิ่นเว้าหน่อยๆเนื้อๆเนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่า583 582 82 83เท่านั้นนะครับ ส่วน 715 771เป็นใบไม้โลนลงมาใส่แอดอยู่อีกถ้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เลยลงให้เบิ่งพร้อมด้วย14นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะความลาพายจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกทุกท่านครับผม